เป็นกระแสตื่นตัวในการร่วมพลิกฟื้นศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาเมื่อพุทธบริษัทสี่ทั้งแผ่นดินต่างร่วมให้การสนับสนุนโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2558 ต่อเนื่องมาจนถึงปีพุทธศักราช 2559 และจะยังคงดำเนินต่อไปไม่สิ้นสุดเพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามด้วยการส่งเสริมให้เยาวชนตัวน้อยมาบรรพชาเป็นเหล่าก่อแห่งสมณะอย่างเช่นจังหวัดสุพรรณบุรีที่มีชาวเมืองส่งบุตรหลานเข้าร่วมโครงการกันอย่างท่วมท้นตามศูนย์อบรมใกล้บ้านทั่วจังหวัด
จังหวัดสุพรรณได้จัดบวชในโครงการสามเณร บวชทั่วไทยมีทั้งหมด 7 ศูนย์ เป็นความโชคดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเจ้าคณะภาค 14 ได้มีนโยบายที่จะให้จัดบวช 1 ตำบล 1 วัด ก็เลยทำให้ปีนี้ยอดบวชของสามเณรบวชได้ หลายพันรูป ตอนนี้สถานการณ์ของพุทธศาสนาต้องบอกว่าอยู่ในช่วงที่มีภัยพอสมควร แต่ถ้าเราช่วยกันคนละไม้คนละมือปลูกฝังคุณธรรมให้กับเด็กๆลูกหลานของเราต่อไปพระพุทธศาสนาก็ย่อมเจริญรุ่งเรืองตามที่หลวงพ่อได้ตั้งใจเอาไว้ ที่จะฟื้นฟูพระศาสนาขึ้นมา ให้เจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งในยุคของเรา
เข้าสู่ศูนย์อบรมวัดสามชุกหนึ่งในศูนย์อบรมของจังหวัดสุพรรณบุรีที่มีเด็กชายตัวน้อยนับร้อยใช้ช่วงปิดเทอมเป็นวันสำคัญที่พ่อแม่รอคอยด้วยการก้าวเข้ามาเป็นเหล่ากอแห่งสมณะใช้เวลาศึกษาวิชาชีวิตนอกห้องเรียนที่มีคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นแนวทางดำเนินชีวิต ความปลื้มใจเอ่อล้นให้เห็นเป็นน้ำตาที่ไหลริน ด้วยว่าครั้งหนึ่งในชีวิตลูกผู้ชายจะได้คล้องผ้าเหลืองให้แม่เห็น และร่วมสืบต่อลมหายใจของพระพุทธศาสนาตั้งแต่เยาว์วัย
ก็เป็นการสร้าง ศาสนทายาท ให้เกิดมีขึ้นในทางพระพุทธศาสนา ฉะนั้นเมื่อมีโครงการนี้เข้ามาจะทำให้พระศาสนาเนี่ยไม่อันตรธาน จะให้ศาสนาเนี่ยเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป เป็นการรักษามรดกธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามอบไว้ให้กับพวกเราด้วย ทำให้พระศาสนาเจริญรุ่งเรืองและสืบต่อไปได้
เราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยบางทีคนเราเนี่ย ขาดการศึกษาเรียนรู้ทางด้านพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นถ้าเราเผยแผ่ในเรื่องของศีลของธรรมเนี่ยเด็กเยาวชนรุ่นหลังเขาเห็นเขาก็จะได้ เป็นแนวทางปฏิบัติของเขาเพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของชาวพุทธเราจะต้องช่วยกัน ส่งเสริมให้ลูกหลานของเราได้มาศึกษาเรียนรู้พระพุทธศาสนา โดยเฉพาะ ที่จะพอทำกันได้ก็คือช่วงปิดเทอม
เมื่อพิธีบรรพชาเริ่มขึ้น เหล่านาคธรรมทายาทก็มาพร้อมกับบรรยากาศแห่งความศักดิ์สิทธิ์ที่ชวนตราตรึงใจของหมู่ญาติมิตร
วัดน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่จะร่วมมือประสานระหว่างบ้านวัดโรงเรียนคำว่าบวรเนี่ยสำคัญสุดผมว่าเด็กเนี่ยได้เข้าบรรยากาศได้ซึมซับสิ่งดีๆซึมซับธรรมะที่ พระคุณเจ้าได้อบรมสั่งสอนเนี่ยทำให้จิตใจของเด็กเนี่ยอ่อนน้อมอยากเชิญชวนนะครับอยากเชิญชวนเข้ามาร่วมโครงการเพราะปีการศึกษาหน้าหรือปีหน้าก็คงจะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีกก็ขอเรียนเชิญและขอประชาสัมพันธ์ทุกท่านครับ
โครงการบรรพชาสามเณรเนี่ยเป็นประโยชน์มากเลยล่ะค่ะ เป็นการฝึกตนของนักเรียนเนี่ยให้ทำความดีและฝึกจริวัตรต่างๆทำดีพอทำดีเสร็จสังคมก็จะดี ประเทศชาติก็เจริญรุ่งเรือง และมีคนดีเยอะ แล้วก็จะดำรงพระพุทธศาสนาให้คู่ไปกับประเทศไทยได้อีกนานค่ะ
สำหรับการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีอบรมเรื่องกิริยามารยาทเรื่องระเบียบวินัยและอย่างจะเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระในช่วงปิดเทอมก็ทำให้เด็กได้ฝึกเรื่องจริยธรรมแล้วก็คุณธรรม
ก็ดีใจเพราะว่าอยากจะให้ลูก เป็นคนที่มีสมาธิมากขึ้นนะคะ ก็เลยอยากจะให้เขาบวชเพราะว่าจะได้มาฝึกสมาธิด้วย
ก็อยากให้เขาได้ มี วิชาได้สติ ได้ความรู้ได้ธรรมะไปศึกษาให้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็อุทิศผลบุญที่จะได้ ให้กับ บุพการีที่ล่วงลับไปแล้วแล้วก็พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ต้องการให้เขาได้บุญตรงนี้ส่งไปให้
ตั้งแต่ปลงผมครั้งแรกน้ำตาไหล <laughs> ปลื้มจนออกมาเป็นแบบ จนสุดท้ายที่ห่มผ้า ออกมายิ่งแบบโอ๊ยหน่อเนื้อขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราเห็นนี่แบบ มันเกิดขึ้นในใจอยากให้เขาแบบนี้ตลอดไปเลยค่ะคิดว่าโครงการนี้น่าจะสอนน้องเณรได้มีระเบียบมีวินัยมองเห็นในธรรมะอยู่ในบุญตลอดอะค่ะ
ตอนคุณแม่เรียนอ่ะก็เคยมาเข้าค่ายธรรมะที่นี่อะค่ะ ก็รู้สึกไม่ได้เป็นห่วงอะไรเยอะ เพราะรู้ว่าที่วัดนี้ดูแลอย่างดีค่ะคุณแม่อยากให้บวชตั้ง หลายปีละ คือปลื้มที่เณรอยากจะบวชเองอะค่ะ ปลื้มมาก เพราะว่า อยากให้บวชให้ตากับยายด้วย อยากให้ลูกบวชแล้วก็ อยากให้ลูกศึกษาธรรมะบำรุงพุทธศาสนารู้จัก การพึ่งตนเองการช่วยเหลือตัวเองนะคะ
ปีนี้ก็เป็นปีแรกที่เขาได้มาบวชเณร ก็ เลี้ยงเขามาคนเดียว คือเขาไม่มีพ่อค่ะ ก็เลยทำทุกอย่างเพื่อเขา เขาอยากบวช เขาอยากบวชเองค่ะ คือเขาเห็นเพื่อนเขามาบวชเขาก็จะมา ก็อยากจะให้เขามาบวช คืออยากจะให้เขาเรียนรู้ ก็อยากให้เขาเป็นเด็กดี โตไปจะได้รู้อะไรต่ออะไร อยากให้เขา รู้เรื่องธรรมะ รู้เรื่องมารยาท ไม่ได้เคยเข้ามาพิธีแบบเนี้ย รู้สึกว่าดีมากอะ ทีมงานก็คือ เป็นกันเองทุกคน
การบวชสามเณรเนี่ย ถือว่าเป็นโครงการที่เหมาะและดีอย่างยิ่งเพราะจะเป็นซึ่งประโยชน์ต่อ เด็กๆทั้งหลายอย่างมากเลยครับจะทำให้เขามีความรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนา รู้แก่แนวทางที่จะประคับประคองตัวเองเมื่อเติบใหญ่ขึ้นไปจะได้เป็นคนที่มีศีลมีธรรม มีความสามารถและเป็นบุคคลที่ดีของสังคม
อิ่มเอมมีความสุขกับอีกหนึ่งศูนย์อบรม จังหวัดสุพรรณบุรี ณ ศูนย์อบรมวัดเขาดิน อำเภอเดิมบางนางบวช ที่ชาวบ้านแห่งนี้ได้มอบตำราเล่มสำคัญ ไว้ในชีวิตจิตใจของลูกหลาน ด้วยการสนับสนุนให้กุลบุตรของตน ได้เข้าร่วมบรรพชาเป็นสามเณรตั้งแต่ยังอายุน้อย
เป็นคนขอโยมพ่อโยมแม่บวชเองครับเพราะว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์สูงสุดครับตอนไปขอบวชโยมพ่อโยมแม่บอกว่า ดีแล้ว ขอให้ได้บุญมาเยอะๆนะที่เข้ามาบวชได้ความรู้เรื่องพระพุทธเจ้า แล้วก็เกี่ยวกับหลักธรรมพระวินัยครับรู้สึกชอบมากเลยครับอยากจะ ศึกษาธรรมะให้ได้เยอะที่สุดครับแล้วก็อยากให้ได้บุญเยอะมากที่สุดครับเพื่อโยมพ่อและโยมแม่ครับ
ก็อยากบวชครับทำบุญให้แม่ครับตอนขอขมาก็จะร้องไห้ครับมันตื้นตันครับไม่ดื้อครับตั้งใจ ศึกษาธรรมะครับเพื่อแม่ครับ
ยายกับแม่ให้ ชวนบวชครับบวชเอาบุญนะให้แม่หนู รักโยมแม่ครับหนูก็จะตั้งใจ เชื่อฟังพระอาจารย์ครับ
อยากให้แม่มีบุญครับเณรจะไม่ดื้อไม่ซนครับตั้งใจฟังพระอาจารย์ครับเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ปลื้มครับ
ก็ดีมีเพื่อนเยอะกว่าเดิมก็สนใจที่มาบวชไม่เคยทำมาก่อนเลยครับรู้สึกดีครับที่ได้ทำให้รักโยมพ่อโยมแม่มากขึ้นก็ขอโทษที่ เคยทำให้เสียใจ
ตอนที่กราบเท้าโยมพ่อโยมแม่ดีใจครับที่ได้กราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ครับ
ตอนขอขมาคุณพ่อคุณแม่รู้สึกผิดกับสิ่งที่เคยทำไม่ดีไว้กับพวกท่านมากเลยครับทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจครับขอโทษครับที่น้องเนนเคย ล่วงเกินท่าน
ขอโยมพ่อโยมแม่บวชครับเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่ครับโยมพ่อโยมแม่ก็ให้ครับก็ให้บวชแล้วก็ศึกษาพระธรรมเยอะๆครับเคยกราบเท้าโยมพ่อโยมแม่ครับกราบตอนที่บวชรู้สึกดีกว่าครับก็มันซึ้งกว่าครับ อยู่นี่ไกลจากโยมพ่อโยมแม่ครับ ก็บอกว่าเพื่อเอาบุญให้พ่อแม่ครับ เนรักโยมพ่อโยมแม่นะครับ ก็ว่าเอาบุญไปฝากครับ จะตั้งใจ พระอาจารย์ไม่ดื้อไม่สนครับ เพื่อโยมพ่อโยมแม่ครับ เนรักโยมพ่อโยมแม่นะครับ
จากเด็กน้อยธรรมดาทางโลกสู่ชีวิตธรรมดาทางธรรมตามพระธรรมวินัยที่เป็นแนวทางปฏิบัติของเพศสมณะซึ่งทุกบทฝึกที่สามเณรจะได้รับจากพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยงที่คอยดูแลอบรมบ่มนิสัยอย่างใกล้ชิดจะทำให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยสงบสำรวมสง่างามแก่ผู้ที่มาพบเห็นอันจะเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพระรัตนตรัย
โครงการบรรพชาสามเณรซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ ลูกหลานของญาติโยมได้ เข้าวัด ทดแทนคุณบิดามารดาแสดงความกตัญญูกตเวทีตามหลักคำสอนทางพุทธศาสนาขออนุโมทนาทุกท่านที่มีส่วนร่วมในงานบุญงานกุศลนี้ท่านได้ช่วยค้ำชูพุทธศาสนาและก็เป็นบุญเป็นกุศลเพื่อให้ประเทศชาติของเราอยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นบุญกุศลที่จะได้การที่จะได้บวชสามเณรในครั้งนี้ให้กับประเทศชาติของเราให้พระศาสนาของเราอยู่กันอย่างมีความสุขมีความสมานสามัคคีมีความสงบมีความปรองดองกันก็ขออนุโมทนาทุกท่านที่ได้ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลครั้งยิ่งใหญ่ในการช่วยค้ำชูพุทธศาสนาก็ขอเจริญพร
เพราะความร่วมมือทั้งจากบ้าน วัด โรงเรียน ต่างเห็นคุณค่าของโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ว่าจะเป็นประโยชน์อย่างแท้จริง ต่อเยาวชนคนรุ่นใหม่ ที่จะเป็นทั้งอนาคตของชาติ และอนาคตของพระพุทธศาสนา จึงก่อให้เกิดการขับเคลื่อนงานส่งเสริมศีลธรรม ในเยาวชนอย่างเต็มที่ และเกิดภาพประวัติศาสตร์ที่มีสามเณรตัวน้อย เป็นหนึ่งในร่มผ้ากาสาวพัสตร์ทอแสงงามเหลืองอร่ามเต็มแผ่นดิน